What I eat in a week คือมันมีความว่าอยากจะชงอยากจะแชร์ว่าเรากินอะไรบ้างในแต่ละวันแต่ปกติอะเราไม่ได้เป็นคนที่กินแบบเช้ากลางวันเย็นเพราะฉะนั้นมื้ออาหารมันอาจจะมั่วนิดนึงแล้วเพิ่มความมั่วกับการที่เราไปเกาหลีแล้วก็กลับมากรุงเทพแล้วก็กลับบ้านที่อุดรบอกเลยว่าคลิปนี้คือหลากหลายมากอาหารแบบหลายสัญชาติสุดๆแต่ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับคลิปนี้นะคะก็ไปรับชมกันว่าในหนึ่งอาทิตย์เราทานอะไรบ้าง
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง cloudyysstory นะคะ กลับมาอีกแล้ว วันนี้อยากทำมานานแล้ว อยากลองทำคอนเทนต์นี้มานานแล้วคือ What I eat in a week แต่ว่าจะเป็นเวอร์ชัน <coughs> ก็จะเป็นเกาหลี 5 วัน แล้วก็จะเป็นที่ไทยอีก 2 วันนะคะ วันนี้เป็นวันแรก ตอนนี้เป็นเวลา 4 โมงเย็น
ที่เกาหลี
ที่เกาหลีเพิ่งจะได้เริ่มกินอาหารมื้อแรกนะคะ เดี๋ยวไปดูกันว่าใน 7 วันนี้เรากินอะไรบ้าง แต่ว่าคือทุกคนไม่ต้องคาดหวังนะว่ามันจะมี breakfast lunch แล้วก็ dinner เพราะว่าดาวอ่ะกินทั้งวันกินไม่เป็นเวลาแล้วก็กินเยอะมากกินจุกจิกเยอะมาก ก็คือบอกได้เลยว่าจุใจแน่นอนเดี๋ยวจะแชร์ด้วยว่าของกินในเกาหลีอะอะไรบ้างที่เราอะชอบกินแล้วแบบมาทุกครั้งคือมันต้องกินแบบประจำก็มาเริ่มที่ร้านแรกนะคะอันนี้เป็นร้านใหม่ <laughs> ที่ไม่เคยมากินมาก่อน ใครมาแถวนี้แล้วแบบไม่มีอะไรกินอะลองขึ้นมาชั้น 5 ชั้น 6 ของห้าง Lotte World Mall นะคะ มันก็จะมีของกินแบบเยอะมากๆ ซึ่งร้านเนี้ยที่เรามากินอะชื่ออะไรอะมันลงท้ายด้วยคำว่า The Master Chef แปลว่ามันอาจจะอร่อยแล้วคือเรามารอบที่แล้วเรามากินร้านข้างๆแล้วคือแบบร้านเนี้ยคนเยอะมาก คนต่อคิวแบบเยอะมากเลยอะเดี๋ยวไปดูว่าเราสั่งอะไรมาบ้าง Let's go อุ๊ยน่ากินแอบน่ากินอยู่นะ อูนิเหรอข้างบน อุ๊ยอูนิเนี่ยเราสั่งเซตซูชิมากิน <laughs> อูนิปะ
ซอสปะ
เฮ้ยราคาดีนะแบบ8ชิ้นอะ29,000ไม่ถึง 1,000 บาทได้กินอูนิด้วย แต่ข้างในไม่แน่ใจว่ามันคือปลาอะไรอะ อืม อร่อยอร่อย เดี๋ยวตอนเย็นอะคือจะเหลือท้องไปกินฮงจูกุมี่แต่แบบ 3-4 ชั่วโมงแล้วคงต้องไปกินอีกแล้วอะก็เลยพยายามสั่งอะไรที่มันย่อยไวๆอร่อยอะปลาสดมาก เขาว่าอันนี้เหมือนคิมบับเลยเหมือนเป็นคิมบับไส้ทูน่า ที่บอกว่าจะไปกินฮงจูกุมี่อ่ะก็คือไม่ไหวแล้ว มันน่าจะหนักเกินไปสำหรับวันแรกเราก็เลยมาจบที่ซุปเต้าเจี้ยวนะคะซุปเต้าเจี้ยวเหมือนเดิมคนดีคนเดิมสุดที่รักอร่อยมาก ร้านเนี้ยแบบคนจีนแอบเยอะ เป็นร้านอาหารเกาหลี ใครหาอะไรกินง่ายๆในฮงแดอ่ะก็คือมากินซุปเต้าเจี้ยวที่นี่หรือไม่ก็ซุปโบโบกิที่นี่เลยอร่อยมาก ไม่รู้ใครอร่อยเหมือนเราไหม
อร่อย
อร่อยสิกินง่ายดีอ่ะต้มๆร้อนๆเราก็มีเครื่องเคียงแบบ refill ได้ อยู่ดีร้านนี้ก็คนเยอะมากอะอยู่ดีก็แบบคนจีนเยอะมากมากอะ
เขามากินตาม cloudysstory
คนจีน
ก็คนจีนไงมากินตาม cloudysstory
กินอิ่มแล้วร้านเมื่อกี้ให้เลย2 ล้านเต็ม30นี่ขอบปากเริ่มเค็มๆแปลว่าอะไรคะแปลว่ากินเค็ม <laughs> วันนี้มีนัดกับพี่สาว ตอนแรกเรานัดกันไปกินฮงจูกุมี่ แต่ว่า คนมันเยอะมาก ก็เลยเปลี่ยนมากินอาหารไทย Amazing หนองคายร้านเดิมแทน ไม่อยู่ไทยกินอาหารเกาหลี อยู่เกาหลีกินอาหารไทย
ปูนิ่มเหรออะไรอ่ะ
น่าเป็นปูนิ่มไหมว่า
ปูนิ่ม กะเพราได้ปะ
ได้
ได้ใช่ไหม
พี่คือบอกเขาว่าเผ็ดน้อยอ่ะ
เออเผ็ดปะ
ก็เผ็ดอยู่นะไม่มันไม่ได้เผ็ดมากคือพี่รู้สึกว่าเผ็ดได้อีกแต่ว่ามันดูไม่เห็นจะเป็นเผ็ดน้อยเลยมันดูแบบ
<laughs> โอเค โอเค <laughs>
เผ็ดอยู่นะสำหรับคนไม่กินเผ็ดอ่ะ
อาจจะ
ใช่ปะ
อาจจะน้อยได้แค่อย่างเงี้ย
คนเยอะมาก
คนเยอะแล้ว
ถ้าเรามาช้านิดเดียวน่าจะไม่มีโต๊ะ
อืมพี่ก็เคยไปกินขอบคุณครับปะ
อืมไม่เคยกินอาหารไทยที่ต่างแดนเลย
เฮ้ยจริงเหรอ เราอะชอบกินอาหารไทยที่ต่างประเทศมาก
จริงเหรอ
เราว่ามันอร่อย
มันรู้สึกว่า อยู่บ้านก็กิน
เออใช่เอาจริง
ออก YouTube ได้ไหม
มีคนบ้ายาถ้าไม่อร่อยจ่าย ไม่จ่าย
โอเค มาแวะแอนทีคอีกแล้ว ร้านชาเขียวประจำป้ายยาพี่ก้อยด้วย
ถ้าไม่อร่อยถ้าไม่อร่อยไม่จ่าย
ไม่อร่อยไม่จ่ายอาชิมก่อน อันนี้เราสั่งเมนูใหม่ยัง <laughs> อันเนี้ยเราสั่งเมนูใหม่เป็นมัทฉะ
อุ้ยไม่อร่อยอ่ะยังไม่ได้กิน
coconut จริงๆมันไม่ได้ใหม่ค่ะมันใหม่สำหรับเราเพราะเราไม่เคยกิน ปกติจะสั่งแบบ dirty cream
อันนี้เป็นมัทฉะสตรอเบอรี่
อร่อย อร่อยมาก ไม่ชอบเหรอ ชอบปะ
อร่อยอร่อย
อร่อยใช่ปะ <laughs> ตาแข็งๆนะ
แต่พอดีว่า <laughs> เป็นคนไม่แบบว่าเฮ้ยอร่อยไงเป็นคนกินอร่อยหรือไม่อร่อยไม่มีใครรู้
อุ้ยอร่อย
<laughs> น่าจะดูเหมือนไม่อร่อย
<laughs> โอเค แต่ว่าเพื่อนๆรู้นะว่าพี่ก้อยอร่อยก็คือมาตามนะแต่ชาเขียวร้านนี้ทำดีนะ อร่อย
เอออร่อยอร่อย
เหนื่อยมากกำลังจะไปดูคอน โอ้โห หน้าหยือมาก ก็เลยซื้อขนมจีนมันมีตู้กด อันนี้อร่อยอ่ะ อร่อยอยู่นะ ข้างในมันเป็นแบบนูเทลล่า เหมือนโฟเรโร
ไม่มีอะไรกินแล้วอะ แบบตอนนี้เที่ยงคืนแล้วแบบร้านก็คือปิดหมดแล้วก็เลยมาซื้อสตรีทฟู้ดนะคะ เดี๋ยวจะเอาไปกินกับข้าวที่เรากินเหลือเมื่อเช้า ทุกคนคือแบบพูดจริงนะมาเกาหลีเดาแบบ เดาสารอาหารไม่ครบเลยอะ โอ้ยไม่มีอะไรกิน ไม่ต้องกลัวจะอิ่มเกินไม่ได้เยอะ อาหารเย็นของเราวันนี้นะคะ ฮัลโหลค่อนข้างจะมีความฟิวชั่นระหว่างไทยและเกาหลีนะคะ เพราะว่าเราไม่มีอะไรกินแล้วแล้วก็เบื่อมากไม่รู้จะกินอะไรด้วย คุณได้อร่อย
ดีจ้ะที่เอามา
อร่อย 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 ไม่ต้องกิน
ปูผัดผง
Good morning เรื่องมันมีอยู่ว่าคือเมื่อวานทุกคนอาจจะเห็นแล้วในคลิปสั้นว่าเราแบบได้บัตรคอนที่แบบมันไม่ดีเลยวันนี้เราก็เลยตื่นมาแล้วก็เพิ่งหาบัตรคอนได้นะคะ
Good morning
เพิ่งหาบัตรคอนได้เมื่อกี้ก็เลยแบบต้องรีบมากเพื่อไปเอาบัตรคอนแล้วก็เพื่อซื้อข้าวไปกินไม่รู้จะได้กินข้าวที่ไหนอะไรยังไงด้วยแต่ว่ามื้อแรกของเราจะเป็น Pringles เรามาซื้อคิมบับร้านเต็นแดงกินก็อาจจะต้องซื้อไปกินที่สเตเดียมเพราะว่ามันไม่ทันแล้วแบบปุบปับมาก แถม ชอบกินคิมบับมาก สารอาหารไม่พอของจริง นี่สุดท้ายมั้งนะว่า
เหลือคำหนึ่ง คำใหญ่ด้วยเดี๋ยวประเด็น
จบคอนแล้วเย้ โอ้ my god สนุกมากแบบสนุกมากๆอันนี้แหละคือการนั่งที่ที่ถูกต้องแบบดีมากอุ้ยทำไมวันนี้หน้าแบบยังเป๊ะ เลิศเติมพลังด้วยโพคาลีซุยเห็นพี่สาวเกาเขาซื้อกินเมื่อกี้แล้วเราก็แบบอยากกิน ทุกคนวันนี้เรายังไม่ได้กินข้าวเลยอะเรียกว่ากินได้ปะคิมแบบชิ้นหนึ่งแบ่งกันอะคนละครึ่งอะเรากินเท่าที่ถ่ายให้ทุกคนดูคือถ่ายทุกอย่างเลยนะที่กินอะมันมีแค่นั้นจริงๆเดี๋ยวจะไปกินข้าวนะคะแต่คิดว่าน่าจะได้ไปกินร้านป้าไม่มีอะไรกินแล้ว
เออจริง
เมื่อกี้เราบอกว่าจะพาไปกินร้านป้าเหมือนเดิมใช่ไหม มันปิดอะเราไม่รู้มันปิดโอ้ my god ก็เลยเดี๋ยวจะมากินฮงจูกุมี่กันดีกว่าวันนี้ก็ดึกแต่ก็ไม่เป็นไรก็ช่างมันกินฮงจูกุมี่กัน let's go my เฮ้ย อ๋อ get แล้วคือเขาเหมือนแบบเติมขึ้นไปเป็น3ชั้นเหรอแต่ว่าร้านข้างๆที่ตอนแรกเป็นร้านแบบเป็นโต๊ะกินเหมือนกันเขาเปลี่ยนเป็นที่นั่งรอคือตอนนี้คนเยอะมากไม่รู้จะได้กินไหม สู้ๆ ออกจากคอนมายังต้องมาฟังเพลงชีอีกคืองงแบบ fever มากมากินฮงจูกุมี่เราชอบร้านนี้มากแบบคือเราชอบมากๆแบบสุดๆต่อให้เราไปนอนย่านอื่นอะเราต้องนั่งรถไฟกลับมาที่นี่เพื่อมากินฮงจูกุมี่เรารักมาก เมนูที่เราสั่งประจำอะมันจะเป็นหมู3ชั้นแล้วก็ปลาหมึกนะคะแต่รู้สึกว่าแบบมา2คนได้หมู7ชิ้นก็แบบ น้อยมันเป็นหนักปลาหมึกแต่ว่าเราไม่กินปลาหมึกก็จะเป็นคนที่เก็บหมูสั่งหมูเพิ่มไม่ได้ด้วยนะงงมากเลยอะเราอะจะกินแบบว่าไม่ได้ให้มันงวดมากคือกินไปแบบประมาณนึงแล้วเราก็จะไปให้เขาผัดข้าวแบบยังแฉะๆอยู่แบบยังเหลือเนื้อไว้กินกับข้าวเราชอบข้าวเขามากแล้วก็ชอบน้ำซอสมากก็เลยชอบเอาข้าวผัด มาราดน้ำซอสแล้วก็กินโอ้ยหิวว่ะ แค่พูดนะก็น้ำลายสอ ข้าวหมูไชเท้าดอง Good morning Good morning 4 โมงเย็น วันนี้มาที่ซองซูนะคะ คือร้านอาหารแอบจะเราก็แบบกินยากด้วย ก็เลยแบบเลือกยากนิดนึง แต่มาจบที่ร้านกลูทุกคนคืออันเนี้ยเราไม่แน่ใจมันเป็นร้านใหม่หรือเปล่า แต่ว่าวิวมันดีมาก เดี๋ยวอันเนี้ยเดี๋ยวจะถ่ายลง TikTok ให้ดู คือมันจะมีความเหมือนแบบมีสะพานข้าม มีน้ำสีฟ้าๆอะไรอย่างเงี้ย แต่ว่าร้านอาหารข้างในอ่ะมันจะมีความเป็นเหมือนอาหารฟิวชั่นป่ะ แล้วก็มีหลายร้านนะคะ เป็นร้านอาหารจีน แล้วก็มีอีกร้านหนึ่งที่เป็นเหมือนแบบกุ้งสิงคโปร์อะไรอย่างเงี้ย แล้วก็มี fish and chips แล้วก็มีอันเนี้ยเราสั่งเป็นเบอร์เกอร์มา น่ากินมาก คือปกติอะเราเป็นคนแบบไม่ค่อยกินเบอร์เกอร์ แต่ว่าที่เนี้ยไม่ค่อยมีอะไรกิน ก็เลยวันนี้เราจะมากินเบอร์เกอร์กัน แตงกวาดอง เราสั่งมาเป็นเบอร์เกอร์ทรัฟเฟิลแล้วก็เบอร์เกอร์ไก่ คือน่ากินมาก อันนี้เป็นน่าจะเป็นทรัฟเฟิลวะ โอ้ยชิมเลย อันนี้อร่อย
แล้วมันไปไหนล่ะเขาหยิบมาสองอัน
คิดถึงชาเขียวอยากกินชาเขียว
ก็กรอบมาก
ร้อน แล้วก็ไก่อร่อยอ่ะ
โว้
ใช่ปะ
แต่ชอบอันเมื่อกี้
แต่อันเมื่อกี้อร่อยมาก
แต่นี้อร่อย
มาแวะแบบร้านเบเกอรี่นะคะ อันนี้เหมือนเป็นร้านขนมปัง แต่ว่ามีความอิ่มจากร้านเมื่อกี้เราก็เลยสั่งน้ำมะนาวมาหนึ่งแก้วน้ำมะนาว แล้วก็อันนี้เขาเรียกว่าอะไรนะทุกคน อันนี้เรียกว่าอะไรอะแต่ว่าเราเลือกเป็นรสชาเขียวมา ร้อนมากแบบเกาหลีหน้าร้อนคือแบบเหมือนไทย
แต่ที่นี่ไม่มีห้างเหมือนบ้านเรา
เขาเน้นเดินไง ส่วนมากย่านช้อปปิ้งก็เลยเป็นแบบ outdoor แล้วก็เดินเยอะมากๆ ก็เลยแบบร้อนมากๆ น้ำเป็นอร่อยปะ
ไม่ใช่รสที่เขาจะชอบ
อันนี้ก็ไม่ใช่รสที่เขาจะชอบเหมือนกัน
อยากลองชิม
ขนมปังอร่อย วันที่สองมากินฮงจูกุมิอีกแล้ว ไม่อยากสระผมอ่ะ โอ้ยหิวมาก ผ้ากันเปื้อนเออ
เอาปะเก่งเอาปะ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ดีนะไม่โดนนินทาก่อน
<laughs> ผู้ชายคนนี้เขายังมานั่งกินคนเดียวตลกจัด เราสามารถเพิ่มข้าวได้บ้างตอนที่เขาไปผัดอ่ะน่าจะสั่งเพิ่มได้เออ
หรอ บอกเขาเอาไปผัดเลยได้ปะ
เหมือนแม่ครัวเลยอ่ะใส่หมวกด้วย ไม่อยากสระผม อร่อยมาก ให้เขาผัดข้าวให้แหละผัดเร็วเหมือนเดิมแต่ว่าวันนี้ขอเขาเพิ่มข้าวอีกหนึ่งที่เผื่อคนไทยอาจจะไม่รู้นะคะว่าถ้าสมมติว่าแบบตอนที่ไปผัดข้าวแล้วเรารู้สึกว่าเราไม่อิ่มก็บอกเขาได้ว่าเราจะเอาข้าวเพิ่มกี่ที่ เหมือนเขาจะคิดเพิ่ม <coughs> ที่ละ3,000 วอน ก็บอกเขาเอาเพราะว่าแบบปกติเวลาที่มากินกันนะพูดจริงๆว่าข้าวมันไม่เคยพอเลยมันหิวมากอะ แบบข้าวมันไม่ได้เยอะเก็ตปะแต่เรากินเยอะ
เราเหมือนหมู
ว้าว
แต่เขาตักเอาในนี้
แบบเมื่อวานจำได้เลยว่าแบบต้องค่อยๆเหนียมข้าวกิน น้อยๆเพราะว่าหิว
น่าสงสารเท
เอ้ยกลัวเต็งไม่อิ่มด้วยอ่ะ
เขาก็คงจะไม่อิ่ม ต่างคนต่างไม่อิ่ม
แล้วสุดท้ายก็ไม่มีใครอิ่มเลย เวลาเขาอร่อยมากเขาติดตรงมือ
เหมือนมัน
เออ มันเหมือนแมวน้ำอ่ะ ชอบร้านนี้มาก ตอนนี้ยังอยู่เกาหลีนะคะ ก็เลยกินทาโกยากิ อันนี้เป็นทาโกะแบบลูกใหญ่ พี่ก้อยบอกว่าอร่อย เราก็เลยมาลองวันนี้แบบโชคดีมากที่เรามาเร็ว ถ้าเกิดว่าใครอยากมาก็อาจจะต้องแบบรีบมาหน่อย ตอนนี้ประมาณบ่ายโมงแล้วแบบไม่มีคนเลย แต่ถ้ามาตอนเย็นนะทุกคนคือคนแบบ ไม่ได้กินอ่ะ อันนี้ขนาดมาตอนไม่มีคนอ่ะรอ25 นาที เพราะว่ามันลูกใหญ่แล้วเขาทำนานมาก ไส้แบบจุกๆ
เป็นไง อืม อืม อร่อย
อร่อย เป็นเค็มแบบรสชาติอาหารญี่ปุ่นอ่ะ ขอได้เปล่า
เอาเลยจ้า
โอ้เหรอ ไม่ต้อง แก้วที่ทุกคนก็รู้ว่าคืออะไร เดิมๆอะไรเดิมๆไหนพี่กินอะไร กาแฟ
วานิลาลาเต้ครับ อร่อย
อร่อย ชอบร้านนี้มาก
แต่ จริงๆร้านนี้นะที่อร่อยอย่างนี้ต้องเป็นครีม ทุกอย่างที่มีครีมมาลอง
ใครมาแอนทีคนะครีมอร่อยมาก แต่หวานนะทุกคนบอกก่อนว่าหวาน ถ้าใครไม่ชอบกินหวาน
อร่อยมาก สำหรับคนติดหวาน
ใช่ ถ้าใครไม่ชอบกินหวานบอกเขาหวานน้อยนะ เพราะมันหวาน ถึงเลาส์แล้วทุกคนคือเอาจริงป่ะคือวันนี้ไม่ได้กินข้าวเลยอะแบบข้าวเป็นกิจลักษณะ คือตอนแรกอะปกติเวลามาสนามบินที่เนี่ย คือดาวอะจะติดกินซุปกิมจิมาก คือมันอร่อยมาก มันจะอยู่ที่ food court แต่ว่า food court ตรงที่ฝั่งที่เราจะขึ้นรอบเนี้ยตรง gate อะมันปิดถึงเดือนสิงหาแบบงงมากแล้วแบบเราต้องเดินไปอีกแยกนึงอะแล้วมันก็ไกลแล้วเราเหลือเวลาอีกแค่1 ชั่วโมงนะคะ ก็เลยได้มานั่งเลาส์ ดูอาหารเลาส์ไม่ค่อยสุนทรีเท่าที่ไทยเท่าไหร่ ก็เลยตั้งใจว่าเดี๋ยวขึ้นเครื่องไปเดี๋ยวจะไปกินมาม่ากิมจิให้มันหายอยาก ตอนนี้ก็ตามมีตามเกิดไปก่อน เสียใจมากคือเราอะอยากกินมากคือทั้งทริปเนี้ยเราไม่ได้กินซุปกิมจิเลยอะเพราะว่าแบบเก็บท้องมาไว้กินที่สนามบินคือมันอร่อยมากเลยนะ มันเข้มข้นมากแต่แบบ ไม่ทันอะ1 ชั่วโมงกลัวกลัวต้องวิ่งแบบมันอยู่ไกลอะ ไก่ อืม อร่อย ร้อนไหมหรอกลายเป็นหนุ่มผิวแทนเลย กลายเป็นคิตตี้ฮาวายอะ ต่อที่เครื่องบิน <laughs> คือเรากินไม่หยุดเลยอะเฮ้ยหิวอะขึ้นเครื่องมาได้กินแล้วนะคะลำหย่อน ถ้าเราใส่กิมจิลงไป
พูดดีพูดหล่อมากค่ะ อย่าเลื่อย ใหญ่ไปใหญ่มากเลย พอดีพอดี ติดผิวเวอร์ Thank you ค่ะ Thank you คุณเจกี
เฮ้ยอร่อยอ่ะ What I eat in a week มีแขกรับเชิญ อันนี้รสอะไรเหรอคะรสใหม่เหรอคะหรือว่า ฮันเน่งงละสิเมื่อกี้เราไปกินอะไรมา ก็คือเมื่อกี้เราไปงานนะคะ ก็เลยได้ไปทานอาหารของพี่เจมี่เจมส์อาหารที่จะมีก็จะเป็นเหมือนคล้ายๆปลา เราไม่แน่ใจว่าแบบซูวีหรือแบบ something นะคะ แล้วก็จะมีเป็นแครอท puree แล้วก็เป็นเหมือนแบบซอสยูสุอร่อยมากทุกคนแบบอร่อยมากๆ แล้วก็มีได้ทานเป็นเหมือนโยเกิร์ตอะเออ อันนั้นก็แบบอร่อยมากๆ แต่ว่าตอนนี้นะคะ เราไม่อิ่มเราก็เลยกำลังจะกลับมากิน ทุกคนคือเราชอบเส้นหมี่ไก่ฉีกเอมิลี่มาก คือแบบคือกินแล้วแบบมันชอบมากก็เลยลองร้านอื่นไปเรื่อยๆใช่ป่ะแต่แบบสุดท้ายอะส่วนตัวเรายังให้เอมิลี่คือที่หนึ่งไม่มีใครล้มได้จริงๆอันนี้แบบยอมแบบชอบมาก โอ้โหว้าย มีกินอันนี้ไปแต่ว่ากินไปแค่นิดเดียวก็เลยไม่ได้ถ่ายให้ดูมันเป็นขนมในโอลิฟยังวันนั้นอะเข้าไปในโอลิฟยังแล้วแบบคนจีนอะเขาหิ้วอันนี้กันแบบเต็มเต็มกระเป๋าโอลิฟยังอะเยอะมากเป็น10 10ห่อเราก็เลยซื้อมากินนะคะ แต่ว่าอันนี้เราซื้อมาเป็น apple coconut แล้วมันมี cinnamon roll นิดนึงเราไม่ค่อยชอบ cinnamon roll แต่ทุกคนคือมันอร่อยมาก เสียดายมากที่ซื้อมาแค่ห่อเดียวอะแบบมันอร่อยมากมันจะคล้ายๆแบบขนมปังกรอบที่เป็นแบบฐานของเนยหนึบอะใครมีรสไหนที่แบบอร่อยอร่อยของอันเนี้ยคอมเมนต์มาให้เราหน่อยนะรอบหน้าเราจะได้ไปซื้อคือเราไม่สามารถชิมได้ทุกรสจริงๆเพราะว่ามันเยอะมากอะแต่ตอนนี้กินข้าวก่อนหิวข้าวมาก อยู่ยูเนียนอีกแล้ว
สารพัดทุกอย่างได้
กินขนมจีน ยำขนมจีน โอ้ยอันนี้ก็อยากมีซีนกูบอกได้กินหมู เอา
ร้านนี้อร่อยมาก
ชื่อร้านว่าแซบอีสานตั้งเตรียมเจ๋งนะทุกคนมันไม่ใช่ตั้งเตรียมเจ๊งตั้งเตรียมเจ๋งเออมีลาบด้วยเออโอเค
อร่อยมาก
แต่ไม่ได้กินไม่รู้เอามาทำไม จะหมดแล้วลืมถ่าย ติดเมาส์ กูชอบรสนี้ นูเทลล่า
ดาวกูมีกล้าม
โอ้ยเหมียวไหนตีดังเปี้ยไหม
ตีนี้ดังๆ อุ้ยมึงตีเบาเกินหมู
มันยัง ไม่เปียเลยอ่ะ มันเป็นแบบดึงดึงกิน banana จะหมดแล้ว กินรสนูเทลล่ากล้วยหอมนี่รสนี้เราชอบสุดอร่อยมากเลย จริงๆมีรสใหม่ด้วยแต่ว่าไม่ได้หยิบมา แล้วเราก็มีสตรอเบอรี่แล้วก็มีมัทฉะสตรอเบอรี่อันนี้ต้องกินด้วยกัน อ๋อ มันเป็นแบบ combo เหรอ
อะไร
ชอบดูคลิปพี่ดาวมากน้องแมน คนเห็นอุ้ยอร่อยเลย
ไม่ว่าจะ vlog week หรือว่า what I eat เราก็อยู่ที่ ตีน้อย วันนี้วันสุดท้ายเราทุกคน มันได้น้อยปะ
น้องชายมาใส่กระเทียมอีกอะ
มันต้องมีอันนั้นนะหัวหอม ร้อน
สั่งอะไรไปยังเนี่ย
สั่งไปเยอะแล้ว ชอบมากส้มไต้หวัน อันนี้เป็นอาหาร pre dinner เพราะว่าเดี๋ยวเราจะขึ้นเครื่อง ตอนนี้อยู่อุดรแล้ว มากินข้าวต้ม ข้าวต้มเพิ่มพูนอร่อยมาก ที่สุดในอุดรแล้ว ไชโป๊ผัดไข่อร่อยมาก แล้วก็ ยำกุนเชียงก็อร่อยมาก ต้มบ๊วยหมูสับอร่อยมากเลย ใครมาอุดรอย่าลืมมากินเพิ่มพูนนะคะ สุดท้ายของ What I Eat แบบสุดท้ายจริงๆ คือเราลืมถ่ายทุกคน กลับมาบ้านแล้วแม่ปอกเงาะไว้ให้กิน แต่เรากินไปหมดแล้วเหลือ2ชิ้นอร่อยมากเลย ก็จะเป็นอย่างสุดท้ายที่เรากินนะคะ เอาจริงๆป่ะ คือไม่คิดว่าตัวเองจะได้มาทำ What I Eat in a week อะแบบ จริงๆมันก็เป็นคอนเทนต์ที่อยากทำ แต่ก็ไม่คิดว่าเราจะทำได้ เพราะว่าเราต้องถ่ายทุกอย่างที่เรากินในหนึ่งอาทิตย์แล้วแบบทุกคนคือเรารู้สึกว่าถ้าเกิดเรากินเยอะเกินไปอะเราต้องโดนทุกคนว่าแน่ๆเลย เราก็เลยแบบพยายามกินให้มันแบบ ก็น้อยลงนิดนึงอะไรอย่างเงี้ย เหมือนเราได้คุมอาหารไปด้วยนะคะ แต่ความจริงก็ไม่ได้คุมหรอก แบบคิดไปเองว่าได้คุม ก็เป็นคอนเทนต์ที่ทำแล้วแบบสนุกดีนะ ถ้าเกิดมีโอกาสเดี๋ยวจะมาทำอีก จะมาทำเวอร์ชันที่แบบเราอยู่บ้านแบบว่านิ่งๆบ้าง อันนี้มันอาจจะแบบว่าตะลอนแบบกินไปมั่วไปหน่อย ถ้ามีโอกาสจะมาทำอะไรที่แบบได้กินในชีวิตประจำวันจริง ๆ แบบว่าอยู่ที่บ้านแถวบ้านกินอะไรอะไรอย่างเงี้ย ก็หวังว่าทุกคนจะชอบคลิปนี้นะคะ ขอลาไปด้วยเงาะของแม่ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย